สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำ ไอโฟน X นะคะ ตามที่เรียกร้องกันเข้ามานะคะ เป็น iPhone X จิ๋วนะคะ แล้วก็แถมมาพ่วงเป็น iPad อีกอันหนึ่งนะ อันนี้เป็น iPad น้ำไหลนะคะ ใครยังไม่ได้ดูอีกคลิปก็สามารถไปเลื่อนดูได้นะคะ นี่ อันนี้เป็น iPad ทำจากโฟมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำจากดินค่ะ นี่เลยนะ ก่อนอื่นนะเราก็ไปหาปริ้นมาก่อนนะคะ เป็นรูปแบบที่เราต้องการเนาะ แล้วเราก็มาแผ่ดินให้บางค่ะ นี่ค่ะเราก็ใช้ iPhone กับ iPad ของเรานะคะ ทาบดินเลย ใช้คัตเตอร์หรือว่ามีดคมๆนะคะ กรีดออกมาค่ะ
The itsy bitsy spider went up the water spout.
นี่พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ดูเลยเห็นปะเราก็มาช่วยเขาจับทรงนิดนึงนะคะ เราจะมาทำให้เขาบุ๋มนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรอย ไอโฟน เท็น ไม่ต้องเนาะ เต็มจอเลยค่ะ ไอโฟน เท็น ด้านหลังนะคะ เราจะมาทำเป็นตัวแอปเปิลนะคะ ทั้งสองอันเลยค่ะ เราก็ค่อยๆวาดรูปเขาออกมาก่อนค่ะ ให้เป็นแอปเปิลครึ่งเสี้ยวค่ะ โห เหมือนจะทำง่ายเนาะ นี่แล้วก็มีอันนี้นิดหนึ่งเห็นปะเหมือนแหละ เหมือนตรงไหน แซว
The spout again.
อบเสร็จแล้วนะคะ แต่ทำไมบวมก็ไม่รู้อ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มันบวมแบบนี้อ่ะ ปกติอ่ะดินเนี้ยมันไม่บวมนะ ปั้นมาต้องหลายทีแล้ว หรืออาจจะนวดไม่เคลียร์หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราจะทาสีขาวลงไปอีกนะคะ แล้วก็ติดกาวลงไปเลยค่ะ
The itsy bitsy spider went up the water spout.
นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จะน่ารักฟุ้งฟิ้งกว่านี้อีกนะคะ ให้เราใช้แผ่นฟิล์มใสนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เอามาตัดค่ะ นี่จะเป็นแผ่นฟิล์มใสๆแผ่นละสามบาท นำมาตัดแล้วเอามาแปะนะคะ วิธีแปะก็คือต้องใช้กาวสองหน้านะคะ ใช้กาวสองหน้าแปะลงไปเพื่อจะไม่ให้เห็นรอยเนาะ เดี๋ยวใช้อย่างอื่นแปะเดี๋ยวมันจะเห็นเป็นความไม่ใสนะคะ อย่างนี้ค่ะ
The itsy bitsy spider went up.
ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย ดูข้างหลังนะ โอ้เห็นตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ดูเราก็จะมาเทียบกับของจริงให้ดูด้วยนะ <laughs> คือเล็กมากๆเลย เล็กจิ๋วเลยนะคะ แบบนี้นะ คลิปถัดๆไปนะ เดี๋ยว Papapha จะมาสอนทำเคสนะคะ เป็นเคสใส่ข้างหลังนี้กันนะ ในถัดๆไปเนาะ ถ้าอยากดูนะคะ กดไลค์คลิปนี้รัวๆเลย ถ้ายังไงคลิปนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วนะ อ๋อเดี๋ยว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 จะบอกอะไรให้ว่าน้องๆคนไหนที่กดติดตามแล้วหรือว่ายังไม่ได้กดนะ ฝากกดติดตามด้วย แต่ที่สำคัญต้องกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าตอนนี้นะ YouTube มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการอัปเดตใหม่ค่ะ จะไม่แจ้งเตือนไม่รันขึ้นมาให้เห็นค่ะ นอกจากติดตามแล้วต้องกดกระดิ่งด้วย เพื่อเวลาพี่พาออกคลิปตอนกี่โมงเนี้ยจะได้ไปเด้งหาน้องๆ น้องๆก็สามารถ แต่ถ้ายังไม่ว่างดูตอนนั้นใช่ไหมก็สามารถไปดูที่กระดิ่ง แล้วก็จะดูคลิปนั้นได้ เพราะว่า Papapha เองก็ประสบปัญหาเหมือนกัน ก็คืออยากจะดูคลิปอย่างเงี้ย คลิปล่าสุดของคนที่เราติดตามอยู่แต่มันไม่ขึ้น ต้องกดกระดิ่งเท่านั้นถึงจะขึ้นเนาะ ถ้ายังไงก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ Papapha ด้วย กดติดตามนะ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランデンランドワバリカタバリバリバリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。